อันนี้เหมือนจะเป็น training ใช่ไหม มันมีตำรวจอยู่อย่างเงี้ยเราจะเดินขึ้นไปได้ไหม
Sorry, but this access point is restricted. I can't let you through.
อ๋อ ไปไม่ ได้
You heard him. Move.
ชุดนี้กูเข้าไม่ได้ใช่ไหม ดูทรงแล้วการเนียนมันก็ต้องมีการเปลี่ยนตัวนิดนึง เป้าหมายก็มีแค่คนเดียวที่นั่นจะเปลี่ยนได้ <laughs> มึงหันหลังอยู่ใช่ไหม อืมมาเลย อ่าอ่าอือโอเค
Hey, mechanic.
ขึ้น
This particular uniform should get you access through the staff entrance.
<laughs> จำกูไม่ได้ไง
Just
ฮัลโหล
act normal.
ห้องนี้น่าจะ ดูทรงแล้วลายต่อไปน่าจะเป็นไอ้นี่ น่าจะต้องมีการมาเชือดไอ้นี่แน่นอน <laughs> แต่ยังไม่ถึงคิวมึง เหมือนบทมึงเกิดมาเพื่อตายว่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่น
Mister Norfolk arrives.
อ่า คือ target เราอยู่ตรงนี้ อ่า
I'll keep an eye.
โอเค อืม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ฆ่ามันยังไง ฆ่าได้เลยใช่ไหม ไม่น่าจะยาก
<laughs> Well, that's gonna leave a mark. Good thing we have insurance.
อ่า เอาละชุด
Okay.
เอ่อ เอาไว้ทำอะไรวะ มันหยิบได้ ถือที่ดับเพลิงไว้นี่แหละ ไม่น่าจะเป็นที่สงสัย น่าจะช่วยทำให้เนียนขึ้น การถือที่ดับเพลิงไปมา อ๋อ มันมีบอดี้การ์ดอยู่
Quit. To get out of the game while you still can.
เฮ้ย มันคุยกันอยู่ฮะ
The sparrow
คนเต็มเลยว่ะ
cannot die.
Chew your food, why don't you?
G blended ทำอะไรวะเนี่ย อ๋อ
Blending in, I see.
<laughs> ทำตัวเนียนๆทำตัวเนียน
Well done, Initiate.
Mister Norfolk.
ๆ ผมต้องเข้าตรงนี้ใช่ไหม ผมต้องปีนตรงนี้ปะ
Damn it. Almost.
Now is your chance.
อ่ะ ได้แล้วนี่
Use your silent pistol or the client will notice.
Norfolk.
แป๊บนึงนะ กด I อันนี้กดใช้กดอะไรวะ Enter select ที่ดับเพลิงหล่นเฮียโคตรดัง
Give me a second. It's just on the tip of my tongue. I've used that before myself.
Ah! Kelvin is not doing too good.
Your target is down. Now head calmly towards an exit.
เอาชิบหายแล้วมีคนรู้
Let loose on that hippie commie pinko queer. Wait, hold on. That guy? I just saw him. You're gonna die, bastard! Move, move!
โอ้
What is that happening?
Hold your fire!
อืม
All right, somebody help me!
Whoa, hold up.
We have a secure...
Ours is
That's it! Let loose on that hippie.
why? Ours is to do or die!
It's just a dream! Troublemaker.
Uh, you need to get out of here, okay? Get out of here.
He is sorely mistaken. Good luck, Initiate.
โอเค Good luck
Hmm, that might just work.
เอออ๋อปีนตรงนี้เหรอ เอ้าแล้วกูไปฆ่ามันทำไมเฮ้ยแต่ผมต้องเอาชุดว่ะ ไม่งั้นเข้าไปแล้วไม่เนียน
Jeez.
ไอ้เหี้ยไม่ ไม่
Hey, are you there? I heard something suspicious.
ได้ยินไหม อ่าได้ยินว่ะได้ยิน ว่ะ
I'll keep you posted.
ได้ยินว่ะได้ยินว่ะได้ยินได้ยินฮัลโหล เสร็จกูเสร็จกู <laughs> ทางเข้าอยู่ไหนวะแงเท่กว่าเยอะ เข้าด้านนู้น โอ้โห อยากได้ชุดนี้ว่ะ
Never enough security.
ให้มันไปยืนนิ่งๆก่อน
What?
โอเค มันจะสงสัยไหมมันจะสงสัยไหมไม่นะไม่ โอเค เฮ้ย mechanic อยู่ไหนแล้ววะอ๋อนี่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  จุจุ
Perfect. Now be gentle.
จุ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 
He's an actor.
อืออ่ะไปซ่อมเครื่องบินแล้วเดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนชุด
And now to confront your target.
ไปรายงานเขาว่าเครื่องบินพร้อมแล้ว
We did some readjustments to the jet,
เฮ้ย ผลักได้ด้วยว่ะแป๊บ หนึ่งนะ
and we'll need to do
มันเชื้อเชิญมาก
another safety check.
<laughs> ไอ้เหี้ยยิงไม่ต้องคิดเลย <laughs> ไม่เป็นไรเมื่อกี้ลองเล่นๆนะ <laughs> ตามมาฮะท่านตามมา Come on
Uh, all right.
อ่าฮะ
Easy.
คาดเข็มขัดแล้วเดี๋ยวนะ
Uh, just a moment.
อ่าฮะโอเค
Step three.
อ่ะแถวที่สาม
Pull the ejector seat handle.
เอากดปล่อยที่นั่ง
Right.
ฉุกเฉินเหรอ
Here goes. Pull.
<laughs>
Well, I never thought they would use a functioning jet. Good thing you didn't disable his parachute. Anyway, you did it. Excellent work, Initiate. I bet Soders didn't see this coming. Now stay calm and head towards an exit.
ไอ้เหี้ยโคตรฮา แม่งบินได้ เอ้าแม่งนิ่งกันหมดเลยอะ โคตรเท่ว่ะ แล้วแม่งตายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนอยู่ในความความสงบ <laughs> เรียบร้อย
Congratulations, Agent. You are cleared for field duty.
ตำนานเรื่องเล่าสยองขวัญที่อาจจะถูกกล่าวถึงในเกมนี้นั่นก็คือตำนานลิฟต์แดงภายในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับ ตำนานเรื่องเล่าสยองขวัญเรื่องนี้มีอยู่ว่า ในครั้งที่เกิดเหตุการณ์จลาจลการชุมนุมทางการเมืองเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า กลุ่มปราบปรามผู้ชุมนุมได้บุกเข้ามาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้เพื่อปราบปรามผู้ชุมนุมและได้ลงมือสังหารผู้ชุมนุมอย่างโหดเหี้ยม แต่ก็ยังมีผู้ชุมนุมอยู่ส่วนหนึ่ง หนีเอาตัวรอด